สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการชงนมเย็นหรือว่านมชมพูนะคะ จะมีสูตรแก้ว 16 ออนซ์ และก็สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เราจะเริ่มชงสูตรแก้ว 16 ออนซ์ก่อนนะคะ นมสด 100 ml นะคะ นมข้นจืด 40 ml ค่ะ น้ำแดง 40 ml ค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เทน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 16 ออนซ์นะคะ แล้วก็เทนมเย็นลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนมเย็นแก้ว 16 ออนซ์ของเราค่ะ ต่อไปจะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ นมสด 150 ml ค่ะ นมข้นจืด 45 ml ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำแดงนะคะ 50 ml ค่ะ เทน้ำแข็งให้เต็มแก้วขนาด 22 ออนซ์นะคะ จากนั้นก็เทนมเย็นลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับนมเย็นแก้ว 22 ออนซ์ของเราค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมเย็นแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ